A few moments later.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MyKissMe อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้คิสก็จะมาแชร์เคล็ดลับที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบกัน นั่นคือวิ่ง Act ยังไงให้รวย เป็นวิธีหา Currency ที่ง่ายที่สุด วิ่งแบบถอดสมอง ไม่ต้องคิดเยอะ ทำซ้ำไปเรื่อยๆ ทุกคนก็จะมี Currency ใช้ได้ วิธีการคือ อันดับแรก ระหว่างการวิ่ง Act หากเจอกล่อง Researcher ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีทอง สีฟ้า รู้ตัวไว้เลยว่าคุณกำลังจะเป็นหัวแถว จัดการเปิดกล่องตบ monster ให้เรียบร้อยนะคะ อันดับที่ สาม วิ่งหา waypoint ที่ใกล้ที่สุด กด Re-instance แล้ววิ่งกลับไปที่เดิมหากล่อง Researcher ขั้นตอนต่อไป วนทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ มันอาจจะน่าเบื่อสำหรับใครหลายๆคน แต่มันจะทำให้คุณมี Currency ใช้ได้แบบชิลๆเลย ข้อควรระวังคือ อย่าทำแบบนี้กับ map level ต่ำๆ เพราะของที่ตกก็จะเป็น tier ต่ำไปด้วย แนะนำให้ทำกับ map level สูงหน่อย ถ้าให้ดีก็คงจะเป็น Act สาม ขึ้นไปจนถึงก่อน EndGame วิธีนี้ไม่สามารถทำใน EndGame ได้นะคะ เพราะคุณไม่สามารถ Re-instance ได้ใน map เดี๋ยวคิดจะโชว์ผลประกอบการสำหรับการวิ่งกล่องเหลืองใน Act สาม ภายใน หนึ่ง ชั่วโมงให้ดูนะคะ ว่าจะได้ Currency ทั้งหมดเท่าไหร่
A few moments later.
คิดได้ Exalt ทั้งหมด ห้าสิบห้า เม็ด Alchemy สิบเก้า Chaos สิบสาม Regal สี่สิบสี่ Vaal สิบเจ็ด Transmute หนึ่งร้อยเก้าสิบ Augment หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เม็ด แล้วก็รูนต่างๆอีกมากมาย รอบนี้เนี่ยคิดอาจจะดวงไม่ดี หากดวงดีเนี่ย Divine ตกให้เห็นแน่นอน ลองไปทำดูกันนะคะ แล้วคอมเมนต์ผลประกอบการกันหน่อยนะ หากชอบคลิปแบบนี้อีก ฝากรบกวนกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย